สวัสดีครับวันนี้พบกับ BK Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ที่ BK FARM โคขุนนะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูวิธีการขุดเขาวัวนะครับซึ่งตอนนี้ พอดีว่ามีลูกวัวที่อายุประมาณ4เดือนนะครับมีเขานะครับ เดี๋ยวก็เลยเชิญให้หมอต้นนะครับเป็นหมอผู้ชำนาญด้านการขุดเขาแล้วก็ด้านการดูแลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นวัวควายนะครับผมก็ได้ให้คุณหมอต้นนะครับมาช่วยดูแลให้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขุดเขาเขาทำกันยังไงตามมาเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่คอกวัวแม่พันธุ์แล้วนะครับผมเราก็ไปดูกันครับตอนนี้หมอต้นกำลัง ควบคุมวัวนะครับกำลังมัด
บังคับ
ให้อยู่ก่อนนะครับ ครับหมอต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
เราจะทำการขุดเขานะครับ
ต้องมัดก่อนใช่ไหมครับ เพื่อความปลอดภัย
อย่างแรกเราต้องบังคับวัวก่อน
บังคับวัวก่อนนะครับ
บังคับวัวก่อนครับ
ก็เป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่นะครับเป็น วัวตัวเมียอายุประมาณ4เดือนนะครับผม ก็จะมีเขาเล็กๆนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการยึดตึง ลูกวัวไม่ให้ ขยับไปมานะครับเพราะว่าเสี่ยงต่ออันตรายได้นะครับ ก็จะมัดไว้ประมาณนี้ก่อนไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับแต่ว่า เป็นการทำให้สัตว์อยู่นิ่งเพื่อที่จะทำหัตถการต่อไปนะครับ ครับหลังจากตึงวัวเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันครับ
ตัดขนครับ เอาขนออกก่อนครับ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ
เพื่อว่าเราจะได้รูปทรงไหน
เป็นการตัดขนตัดให้เราเห็น
เห็น
ขอบเขาอย่างนี้แหละครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อก็จะเล็มใช้กรรไกรนะครับตัดเลย นะครับผม การทำเขานี่เพื่อประโยชน์อะไรครับ หมอต้นครับ
หนึ่งเพื่อไม่ให้สัตว์ดูน่ากลัวนะครับ ถ้าวัวยังมีเขาอยู่ยาวๆนะครับ โดยเฉพาะเป็นสายพันธุ์ชาโรเล่อย่างเงี้ย ก็
ครับผม
เวลาขวิดหรือ เขาไปทิ่มตัวอื่นนะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวอื่น มีแผลหรือเจ็บหนักได้ครับ แต่ถ้ามีเฉพาะ
อ๋อ
หัวกะโหลกเดียวเงี้ยไม่มีเขาเงี้ยประมาณว่า เขาเนี่ยมันก็เหมือนมีคนมีมีดเนาะ
ก็คือ ไม่ให้มีอาวุธไปทำร้ายตัวอื่น
ใช่ครับ ครับ
ไปทำร้ายตัวอื่นในฝูงแล้วก็ เสี่ยงอันตรายต่อตัว
สัตว์ที่อยู่รอบข้าง
คนเลี้ยงเอง ด้วยนะครับผม ครับ นอกจาก ป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับวัวแล้ว มีอะไรอีกบ้างครับ
ทำให้สวยงามได้ แล้วก็ทำให้สัตว์ดูหน้า อ่อนไปอีกนิดนึงครับ
อ๋อนี่นะครับ
เราก็จะ
อย่างที่สองก็คือเพิ่มความสวยงามนะครับ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ทำให้สัตว์ไม่มีอายุ ให้ดูเหมือน ไม่แก่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นคนก็ให้ดูสาวสวยอยู่ตลอดเวลาไม่แก่เร็วนะครับผม
ศัลยกรรมนะครับก็เหมือนคนนะครับ
เป็นการศัลยกรรมนะครับ
คล้ายๆคนครับ
อันนี้เขา เรียกว่าแท่งอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกว่า หัวแรงที่จะใช้ จี้เพื่อ ทำลายเลือดแล้วก็ ฆ่าเฉพาะตรงที่เป็นเนื้อนะครับ เอาเนื้อตรงที่เป็นที่เราจุดที่เราจะเอาออกนะครับ คือขุดออกครับ
ครับผม
เนี่ย
อ๋อเป็นหัวแรงเป็นระบบไฟฟ้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับ แล้วอย่างนี้แบบถ้าคนทั่วไปนี่สามารถทำเองได้ไหมครับเผื่อใครที่ดู ทางช่อง YouTube ดู แล้วอยากทำเองทำได้ไหมครับแบบนี้
ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคนนะครับที่จะทำนะครับ
อ๋อเพราะว่ามันก็เป็นหัตถการที่ค่อนข้างที่อันตรายนะครับแล้วก็
ครับผม วิธีการล้มวัวอย่างเงี้ยครับ
ต้องมีความชำนาญนะครับ รวมถึงการล้มวัวการผูกมัดวัวนะครับต้อง ให้มีความมั่นคงนะครับเพื่อความปลอดภัยต่อคนที่ทำหัตถการนะครับ
ตัวเองครับคนที่ทำ ครับผม
เพื่อความปลอดภัยต่อคุณหมอเองนะครับผม
ครับผม
โอ้โหอันนี้ก็คือจี้เข้าไปนะครับ เป็นหัวจี้ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วการขุดเขานี่เป็นอันตรายต่อสัตว์ไหมครับ
ไม่เป็นอะไรต่อสัตว์ครับแต่ว่าเราต้องเลือกอายุที่เหมาะในการทำครับก็คือ3 เดือนขึ้นไปครับ
อ๋อเราจะขุดที่3 เดือนขึ้นไป
ครับผม
สูงสุดได้ถึงกี่ อายุเท่าไหร่ครับสูงสุด
ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนก็สามารถทำได้อยู่นะครับผม
ไม่เกิน 8 เดือน ครับผม
นี่นะครับค่อยๆจี้แบบนี้นะครับ
เนี่ยตัวนี้ก็ชาแล้วครับเริ่มชาแล้ว
ครับผม
จะเริ่มไม่ดิ้น แต่ว่าทำนานก็ไม่ได้นะครับต้องมี
ครับผม ต้องมีความชำนาญการแล้วก็ใช้ความรวดเร็ว
ครับผมใช่ครับใช่
ครับ ก็จะสังเกตว่าวัวนี่ อยู่นิ่งเลยนะครับผมไม่ค่อยดิ้นเท่าไหร่เพราะว่าเรามัดไว้ ค่อนข้างที่จะคงทนถาวรนะครับ สำหรับด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับวัวอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นอีกเขาฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับดูวิธีกลับวัวนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ก็เหลือเขาฝั่งด้านซ้ายนะครับด้านขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับจะเริ่มทำฝั่งซ้ายนะครับผม หมอต้นครับตัวผู้กับตัวเมียนี่เราขุดต่างกันไหมครับรูปทรง
ต่างครับ ตัวเมียจะเอาขึ้นไปข้างบนยอดเยอะๆครับ แต่ส่วนตัวผู้จะทำให้ ข้างบนเหลือเยอะมากที่สุด ให้เยอะเหลือเยอะครับ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้ดูหน้าหวานเกินไปครับ
อ๋อโอ้ขุดเขาวัวก็ต้องดูด้วยนะครับว่าหน้าหวานหน้าสวยถ้าตัวเมียเขาจะเน้นให้สวยใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
ให้หน้าสวยถ้าตัวผู้นี่ให้หล่อเข้ม
ตัวผู้ก็จะเน้นให้บึก ให้หล่อเข้มบึกไว้ก่อน
บึกไว้ก่อนนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้น ลักษณะโครงหน้าของตัวผู้ตัวเมียก็ ต้องดูด้วยนะครับผม แล้วถ้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งเนี่ยเวลาขุดทั้งหมด จะใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับถึง เรียกว่าเสร็จสม
ขึ้นอยู่กับเขาแต่ละตัวครับ ตัวไหนที่จะมีเขา ใหญ่หนาเหมือนแม่เพราะว่าแม่แต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน
อ๋อพันธุกรรมเขาจะมาต่างกันแต่โดยพื้นฐานแล้วก็คือวัวทุกตัวมีเขา
พันธุกรรมที่จะมาแต่พ่อกับแม่ ประมาณ 20ครับประมาณ20ถึง30นาทีครับต่อตัว
ในการขุดเขาวัวนี่เราต้องใส่ยาชาไหมครับเหมือนคนไหมครับหมอต้น
ในกรณี บางครั้งบางคนเขาก็ใช้นะครับ บางคนก็ใช้ครับ
แล้วแต่นะครับ
แต่นี่แผลจะชาอยู่ตรงที่เราทำมันนานครับเนี่ย
อ๋อครับผม
มันจะเริ่มความร้อนมันจะเริ่มชาไปเรื่อย
มันก็ชาของมันเองในตัวนะครับ
ใช่ครับ ดูจากสัตว์ที่ไม่ยอมนิ่งครับ
ครับครับ
จะนิ่งไปเรื่อย
แล้วที่ว่าใช้ยานำสลบนี่ ก็จำเป็นไหมครับหรือว่า
จำเป็นครับจำเป็น ในกรณีผ่าตัดอย่างเงี้ย
ถ้าต้องใช้เวลานานๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จำเป็น ใช่ครับ
อ๋อต้องใช้นำสลบ
เพราะบางทีวัวมันเสียเลือดอย่างเงี้ย
อืมครับ
จะดิ้นไปเรื่อยนะ ระบบเลือดจะสูบฉีดเยอะ
ครับ อันนี้วัวเราค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ให้ความร่วมมือดีมาก
ทำไปด้วยเราก็ต้องดูวัวไปด้วยนะครับ
<laughs> ครับผมต้องประเมินอาการวัวไปด้วย
สถานการณ์แต่ละรอบแต่ละช่วงไปด้วยครับ
ครับผมครับ ต้องมีการประเมินเป็นระยะระยะตรงที่เราประเมินเนี่ยคือประเมินเรื่องอะไรบ้างครับ ในขณะตอนที่เราทำ
สายตาวัว ดูว่าสายตายังกระพริบอยู่ไหมหรือไม่แกตอบสนองยังไง
อ๋อ
เนี่ยหูยังแกว่งอยู่เลยครับ แมงวันยังจะตอมมัน
ครับผม ถ้าเกิดอาการไม่ค่อยดีจะแสดงออกยังไงครับตอนที่เราทำ
ตัวจะเริ่มเก่งครับ อันดับแรกเลย
เก่งแล้วแน่นิ่งไปอย่างนี้แหละครับ
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นครับ
อ๋ออันนี้นะครับก็คือ
เหมือนคนเฒ่าคนแก่ที่
สิ่งที่ต้องระวัง
คนประภัยครับ
ครับผมสิ่งที่ต้องระวังระหว่าง ทำหัตถการนะครับ
การทำ ครับผม นี่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคนที่ทำครับ
ครับผมครับ
แต่ละคนจะไม่
นี่นะครับเป็นการทำ ขุดเขาวัวที่ถูกวิธีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
ให้ผู้ที่ชำนาญการทำ
แนะนำให้ผู้ชำนาญการนะครับ
<laughs> อย่าไปลองทำเองครับ
ที่เขาได้ร่ำเรียนมาโดยเฉพาะทางด้านนี้นะครับผม เพื่อความปลอดภัยของวัวเราเองด้วยนะครับผมแล้วก็ความสวยงามนะครับแผลนะครับเรื่องแผลสมมุติทำเสร็จแล้ว10 กว่าวัน
10 กว่าวัน จะเริ่
แผลเริ่มแห้ง
มแห้งครับใส่ยา กันหนอนแมลงวันไว้ก่อนครับเพราะว่า วัวจะชอบมีแผล บางทีก็ทำเองครับใส่ยาปุ๊บ
ครับ
ปล่อยออกไปแป๊บเดียว ก้มหัวลงขาหลังเขี่ยครับ อันนี้ก็ต้องระวัง
อ๋อก็คือระวังไม่ให้แผล
แล้วก็มีด ครับ
โดน
น้ำโดนน้ำ
น้ำโดนสิ่งสกปรกนะครับ
ปล่อยให้โดนน้ำฝนยังไม่ได้ครับ
อ๋อครับครับ
2-3 วัน
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ
ต้องมั่นใจ ใส่ใจครับทั้งตีเบอร์ทั้งขุดเขาแล้วครับ
ครับ เนี่ยครับหมอต้นก็รับงานทั่วภาคอีสานนะครับจังหวัดไหนครับไปได้บ้างครับนี่
ขอแถวเฉพาะร้อยเอ็ดยโสดีกว่าครับ
ถ้าเกิดมีใครสนใจครับ อ๋อ คุมแถวร้อยเอ็ดยโสนะครับ เพราะว่าบ้านคุณหมอก็
ขอแถวนี้ดีกว่า
อยู่ร้อยเอ็ดนะครับผม ถ้าใครสนใจในโซนนี้นี่มีเบอร์ติดต่อไหมครับหมอต้นครับ
เดี๋ยวติดต่อทางเจ้าของ Facebook ก็ได้ครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ
<laughs> ครับผมครับ
นะครับ ตอนนี้หัวสวยงามเลยนะครับผม อันนี้คือ
ใส่ยา
ใส่ยา
กันหนอนแมลงวันครับ
กันหนอนแมลงวันนะครับ
ตัวสำคัญเลยครับ
เพราะว่า เสี่ยงต่อการวางไข่ที่
<laughs> แผลนะครับ
เขาตรงแผลที่ขุดนะครับผม ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
เราจะปล่อยวัวแล้ว
คุณหมอก็จะปล่อยเชือกแล้วก็ ให้ลูกวัวไปกินนม กินหญ้า ไปหาแม่เขานะครับผม สวยงามมากเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบหรือว่าต้องการให้ BK Channel นะครับ นำเสนอความรู้เรื่องอะไรนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BK Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ